เนาะ
นานไหม <laughs>
มี อ่ะ
ถามอะไรซ่า
ซาร่าครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อย
ค่ะก็เป็น CPS CHAPS X กับ PRINCE นะคะ ก็จะเป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบว่าแต่งตัวแนวแบบว่า sport sport อะไรเงี้ยหรือว่าใครเป็นแฟนเทนนิสก็คอลเลกชันนี้น่าจะแบบว่าถูกใจมาก ๆ มีแบบเสื้อสไตล์แบบโปโลแบบที่ซ่าใส่มีแบบ skirt เป็น pleat นะคะ เอามา mix and match กับแบบเสื้อยืดที่บ้านก็เพิ่มความเก๋ได้อะไรเงี้ยค่ะ เป็น sport look
อย่างที่เราใส่นี่คือเราชอบตรงไหนบ้าง
จริงๆ งานน่ารักมากค่ะ เขาให้เราแบบว่า match สไตล์ที่เราชอบอะไรเงี้ยคือซึ่งจริงๆซ่าก็ชอบใส่พวกแบบว่ากางเกงวอร์มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายสะดวกสบายอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบใส่เป็นพวกโปโลเป็นเชิ้ตที่แบบมีความแบบเท่ๆ นิดๆแมนๆแล้วก็แอบเอวลอยหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะให้พี่ซาร่าฝากหน่อยครับกับคนที่แบบสนใจ
ค่ะก็เป็นคอลเลกชันที่ทราบว่าไม่ควรพลาดนะคะ เป็นคอลเลกชันที่สามารถmix and match แล้วก็ใส่ได้ในทุกๆวันได้นะคะ เลือกเป็นชิ้นก็ได้อย่างที่ซาใส่เอามา match กับกางเกงยีนที่บ้านก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคอลเลกชันที่ทราบว่าเก๋เท่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูสปอร์ต
อ่ะพี่ซาร่าครับอ่ะดูเหมือนหายหน้าหายตาไปสักพักใหญ่ๆเลยเนาะ
เหรอคะ <laughs> จริงๆซ่าไม่ได้หายอาจจะหายเรื่องละครค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้จะไปโฟกัสเรื่องของงานแฟชั่นเป็นหลัก
เห็นว่าในไอจีก็คือแฟชั่นล้วนๆเลยใช่ไหมครับทำไมครับไปเบนเข็มไปด้านนั้นพี่ซาร่า
อะฮะ อืม จริงๆ ส่วนตัวก็ enjoy แฟชั่นด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราถนัดทางนี้ แล้วก็ช่วงหลังทราบว่าopportunity เรื่องของแฟชั่นมันบูมขึ้น มันแบบว่าที่บ้านเราก็แบบว่า ก็มีอะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะยังมีแฟนๆเข้าไปเรียกร้องเฮ้ยละครยังจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดถึงละคร
มีนะ
นี่ไง <chuckles>
ก็มีบ้างค่ะ มีอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีติดต่อมาอยู่บ้างค่ะ แต่ก็พยายามอยากเลือกอะไรที่แบบเราอ่านแล้วรู้สึกแบบ ไม่เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อยากเป็น feel นั้นมากกว่า
จะต้องเป็นบทแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อา
จริงๆไม่ได้ ซีเรียสค่ะ แต่ว่าต้องเป็นบทที่รู้สึก inspire แล้วก็แบบมีความอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
คือตอนนี้ใจเรายังไม่ได้แบบว่าแบบไม่อยากรับเลยเลย
อาก็นิดหน่อยค่ะ <laughs> อยากจะเบรกๆ <laughs> ก็นิดหน่อยค่ะคิดว่าตอนนี้enjoy
ทำไมเอ่ย
กับอันที่ทำอยู่จริงๆซ่าเองก็เล่นละครมาตั้งแต่แบบ18-19อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หยุดเล่นมาน่าจะประมาณก่อนโควิดอะค่ะก็หยุดเล่นมาแล้วก็ enjoy กับอันนี้ที่ทำอยู่อยากลองเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบ Influ สายแฟร์ท่านหนึ่งได้ไหม
ก็ยังจะเรียกแบบนั้นก็ได้
เออ
<laughs> ค่ะก็โฟกัสไปเรื่องของแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ งานแฟชั่นก็คือเข้ามาต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็แทบจะเป็นงานหลักเลยค่ะ
จะทำแบรนด์อะไรอย่างงี้เป็นของตัวเองเหรอ
อืม จริงๆเคยทำนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าคิดว่าไม่ดีกว่า <chuckles>
ทำไมอะครับ
อืมคือเวลาทำเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำรู้สึกว่าอยากจะแบบต้องทำออกมาให้ดีหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวเอง ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้อินถึงขั้นแบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง น้องล่ะครับเมื่อไหร่ดี
เรื่องน้อง เรื่องน้องใช่ไหมคะก็ ต้องใกล้ๆมีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าอายุก็บีบรัดตัวมากแล้วค่ะก็คิดว่า ปีภายในปีหน้าจะต้องพยายามอย่างตั้งใจมากๆจริงๆก็มีไปคุยกับคุณหมอบ้างนะคะมีไปคุยกับคุณหมอแล้วก็ <chuckles> จริงๆมันเหมือนว่ามี trend เรื่องฝากไข่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อา
ค่ะ
ก็ไปคุยกับคุณหมออะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าแบบอายุไม่ต้องฝากแล้วเลยแล้ว ก็คือถ้าจะมีก็มีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฝากไปก็ไม่ได้ช่วยก็เลยแบบอ๋อโอเคแล้วก็ตรวจร่างกายเรื่องความพร้อมก็ทำมาหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็ เนี่ยแหละค่ะพยายามอยู่ค่ะ <chuckles>
คุณหมอว่าไงบ้างครับว่าพร้อมเต็มที่คือร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ร่างกายไม่ได้มีปัญหาค่ะแล้วก็ด้วยอายุก็คิดว่าไม่นานนี้ค่ะ <laughs>
อย่างที่ผ่านมาเรายังไงครับเราคือเรายังไม่อยากมีหรือว่าเรายังไม่พร้อมครับพี่
อืมจริงๆจริงๆสามีอยากมีมากแต่ว่าซ่ายังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากทำตรงนี้ให้เต็มที่แล้วซ่าว่าตอนนี้มันเหมือนแบบ
อืม
เราสามารถอายุเท่าไรก็ได้ที่จะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยมันนวัตกรรมการแพทย์ก็ค่อนข้างดีบางทีคนบางคน40กว่ามีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เนี้ยคือใช้ธรรมชาติแบบล้วนๆเลยไหมครับหรือว่า
อย่างตอนนี้ก็คือปล่อย
คิดว่าคงธรรมชาติดูมั่นใจเนาะ <laughs> ดูมั่นใจเดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ
<laughs> อะฮะแต่คือคุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยธรรมชาติก็มีภาวะที่แบบเออมีลูกง่ายอะไร
จริงๆโดยทั่วไปอายุมากมันก็คงจะยากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอลองแบบธรรมชาติก่อน
อืม
ค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อย่างทางฝั่งสามีล่ะครับเขาอ้อนหนักไหมพี่ก่อนที่เราจะยอมใจอ่อนว่าแบบอะ
อ้อนตลอดอยาก
โอเค
อ๋อตลอดเหรอ
คนนั้นอยากมีมาตั้งนานแล้วค่ะ
เออแสดงว่าเขาแบบไปเจอลูกคนอื่นแล้วเขาแบบเออเป็น
เออ
feel แบบอยากมีเป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มันเป็นเหมือนแบบความฝันเขาอยากมีน้องอยากดูแลอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรา
เติมเต็ม
เป็นคนที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็อยากเขาก็โอเคที่จะรอให้ซ่าแบบซูเปอร์พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ limit ไหมครับว่าถ้าปีนี้ปีหน้าไม่มีแล้วอาจจะพึ่งแบบทางการแพทย์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะนะคะคิดว่าถ้าเกิน40แล้วคง
<chuckles>
ต้องปรึกษาคุณหมอนิดหนึ่ง
อา
ค่ะ
ก็คือยังไงตั้งใจว่าน่าจะมีให้ได้
ก็จะพยายามมีให้ได้ค่ะแบบไม่นานมากนี้ค่ะ
สักเอาแฝดเลยไหมครับพี่ทีเดียว
ไม่ค่ะคนเดียวพอค่ะ
ทีเดียวเลย
คนเดียวเลิกค่ะ
<chuckles>
<laughs>
เริ่มศึกษาการเป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเราได้ดูบ้างไหมครับพี่ออ
อืมจริงๆชอบแอบถามเพื่อนนิดๆหน่อยๆค่ะเพื่อนๆมีน้องกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบไปแอบดูเขา
อา
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งยาก
ไปแอบดูเขาว่าแบบเออน่ารักดีหรืออะไรอย่างงี้พยายามแบบ
เอายังไง
มันเห็นภาพตัวเองไหมพี่
ซึมซับไปก่อน
ตอน
เวลาแบบ
แม่
อุ้มท้องเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ย
ยังคิดไม่ค่อยออกเท่าไรนะคะ
มี feel แบบลูกสาวลูกชายเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าเอ็นดู
จริงๆ กลับไปกลับมาค่ะก็เลยคิดว่าอะไร
กลับไป
อะไรก็ได้เนาะ
ก็ได้
ก็รอลุ้นกันต่อไปปีหน้าลิมิต
Maybe <laughs> รอดูค่ะรอดูไม่มั่นใจ
อันนี้เราคือเริ่มยังคะพี่ซาร่าคือเริ่มแบบลุ้นทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยปะ
ไม่เชิงค่ะ
ถึงขั้นต้องแบบโหลดแอปวัน
<laughs> ยังค่ะยัง
<chuckles> ยัง
อ๋อคือยังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์เนาะ
ยังไม่ได้เครียดขนาดนั้น
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ครับ
ไม่หรอก
คุณซาร่าครับตรงนี้นะ โอเค
ตรงนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม